สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 ครับ วันนี้มีมาฝากกันทั้งหมด 10 คู่ด้วยกันครับ มีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกวันนี้ครับในรายการกัลโช่เซเรียอาโคโมเจอกับอตาลันตาในเวลา 3 ทุ่มอตาลันตาเพิ่งจะระเบิดฟอร์มมาล่าสุดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็น่าจะกลับมาเข้าฟอร์มได้อีกครั้งฮะวันนี้เชื่อว่าพกพาความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าแน่นอนกับการมาเยือนโคโมในวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอตาลันตาครับคู่ที่ 2 ครับกัลโช่เซเรียอานาโปลีเจอกับยูเวนตุสในเวลาเที่ยงคืนยูเว่มาเยือนสนามแห่งนี้ยังไม่เคยเอาชัยชนะกลับไปได้เลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่านาโปลีช่วงหลังนั้นก็ร้อนแรงเหลือเกินครับชนะต่อเนื่องมาหลายนัดแล้วนะครับยูเว่ติดเสมอเยอะไปสักหน่อยครับผมว่าเกมในวันนี้น่าจะเป็นนาโปลีมากกว่าครับที่คว้า3แต้มไปได้ในบ้านของตัวเองครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนาโปลีครับคู่ที่3ครับเอมโปลีเจอกับโบโลญญาในเวลา 2:45 นาทีโบโลญญานั้นฟอร์มดีกว่าเยอะครับเมื่อเทียบกับเอมโปลีที่ไม่ชนะใครต่อเนื่องมา 6 นัดแล้วนะฮะเอาเฉพาะ 2 นัดหลังนั้นโดนยิงรวมไปทั้งหมด 6 ประตูครับผมว่าโอกาสแพ้คาบ้านค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโบโลญญาครับคู่ที่ 4 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลา 4 ทุ่มดูยังไงทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ดูดีกว่าเยอะครับไม่น่ายากกับการปิดจ็อบแล้วก็เก็บ 3 แต้มออกไปได้จากบ้านของเซาท์แฮมป์ตันในเกมวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่ที่ 5 ครับวูฟแฮมป์ตันพบกับอาร์เซนอลในเวลา 4 ทุ่มโอกาสที่อาร์เซนอลจะบุกมาถล่มวูฟแฮมป์ตันแบบยับเยินผมว่าค่อนข้างสูงครับเพราะว่าช่วงหลังวูฟแฮมป์ตันนั้นเสียประตูง่ายไปหน่อยครับ3นัดที่ผ่านมาโดนยิงรวมไปแล้ว 9 ประตูแล้วก็ทำประตูไม่ได้ถึง 2 เกมติดกันเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอาร์เซนอลครับมาต่อกันที่คู่ที่ 6 ครับคู่เด็ดประจำวันนี้ไบรตันโฮฟอัลเบียนเปิดสนามอเมริกันเอ็กซ์เพรสคอมมูนิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในเวลา 4 ทุ่มครับสำหรับคู่นี้ก็เช่นเคยครับผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัวมาแจกกันในกิจกรรมทายสกอร์นะครับว่าคู่นี้จะไปจบลงกันที่สกอร์เท่าไหร่ครับวิธีการร่วมสนุกก็ไม่ยากเลยครับเพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบที่เพิ่งพิมพ์ลงไปในช่องคอมเมนต์เนี่ยส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะนะฮะหรือว่าก่อน 4 ทุ่มครับทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับส่วนทิศทางของคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้อีกทีก่อน 2 ทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่ 7 ครับลิเวอร์พูลเจอกับอิปสวิชทาวน์ในเวลา 4 ทุ่มดูยังไงลิเวอร์พูลก็น่าจะคว้า 3 แต้มไปได้ไม่น่ายากครับแต่โจทย์ที่เปิดมาค่อนข้างสูงไปหน่อยนะฮะแต่ถ้าไหวก็ไปด้วยกันครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปลิเวอร์พูลครับคู่ที่ 8 ครับบอร์นมัธ FC เจอกับ Nottingham Forest ในเวลา 4 ทุ่มฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับโดยเฉพาะ Nottingham Forest ผมเชื่อว่าเกมในวันนี้น่าจะสู้กันสนุกและก็สูสีมากกว่าที่จะมีใครได้ 3 แต้มไปนะครับเชื่อว่าน่าจะเจ้าแบ่งแต้มกันมากกว่าแต่ถ้าจะมีใครชนะในเกมนี้ผมก็ยังมองไปทางฝั่งของ Nottingham Forest ว่ามีโอกาสสูงกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Nottingham Forest ครับคู่ที่ 9 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเชลซีในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกลับมาสานต่อโมเมนตัมใน รายการนี้ได้ไม่น่ายากครับเชลซีเมื่อมาเยือนสนามแห่งนี้ก็ยังไม่เคยที่จะเอาชัยชนะกลับบ้านไปได้เลยครับเมื่อนับย้อนหลังไป 7 นัดก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่ที่ 10 ครับลาลิกาสเปนแอตเลติโกมาดริดเจอกับเบียร์เรอัลในเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีฟอร์มของเบียร์เรอัลนั้นยังดูเอาแน่เอานอนลำบากอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ต้องมาเยือนแอตเลติโกมาดริดที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งสุดๆแล้วครับถึงแม้ว่าจะแพ้เลกาเนสไปในนัดล่าสุดแต่ด้วยโมเมนตัมแล้วก็ความมั่นใจในการเล่นในบ้านวันนี้เชื่อว่าจะสานต่อชัยชนะต่อเนื่องได้ไม่น่ายากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแอตเลติโกมาดริดครับและนี่คือทั้งหมด 10 คู่ประจำวันนี้ครับยังไงก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจของทุกๆท่านดูอีกทีครับขอทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบในค่ำคืนนี้ครับส่วนท่านใดที่อยากจะเชียร์บอลสดไปด้วยกันก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มเดียวกันกับพวกเราได้เลยนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆเราจะเริ่มเชียร์บอลสดไปพร้อมๆกันแล้วทางเข้ากลุ่มผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับหวังว่าจะได้พบกับทุกๆท่านในกลุ่มนะครับมาเชียร์บอลไปด้วยกันครับคอเดียวกันเชียร์บอลไปด้วยกันแล้วก็จะได้เฮไปด้วยกันทุกๆวันในกลุ่มของเรานะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วนะครับถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็รบกวนเวลาสักครู่เดียวครับฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ